โอ้ย ลูกแกะตัวน้อยมันคือน่ารักแท้
มา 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 มา
โอ้ย คลอดใหม่ ตัวนี้คลอดกี่วันแล้วพี่
4 วันนี้เหรอมั้งพี่
โอ้โห
มา มา มา
ลูกแกะตัวน้อย ลูกแกะตัวน้อย
มา มา
โอ้โห
มา
โอ้ย นู่นน่ะ นั่นน่ะ หน้าดำตัวน้อย
ตัวนี้
อีกตัวหนึ่งตัวนี้บ่ครับ โอ้ นั่น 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 โอ้ น่ารัก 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 วันนี้นะครับมา
เป็นแกะขนมันดูยาก
ครับ พ่อพันธุ์ตัวใหญ่ดีจังเลยนะครับ มาผสมวัวทางนู้น นู่น ชาโลเล่นะครับ วันนี้ใส่กับบีฟมาสเตอร์เนาะ แต่มาเจอแกะนี่ครับ นี่น่ารักที่สุดเลย แป๊บเดียวขยายฝูงเนาะพี่เนาะ
ไอ้ของอันนี้มันเร็ว ปีละสองครั้ง
แป๊บเดียวขยายฝูง แต่ไอ้อยู่ที่บ้านผมยังไม่ออกเลย
ใจเย็นๆ ถ้ามัน
เดี๋ยวก็ออก เฮ้ย นี่เป็นไรครับเนี่ย
ถ้ามันได้ออกแล้วมัน
อันเนี้ย เนี่ยท้องเป็นไร
ไอ้ไหน
ตัวเนี้ย อ๋อ ขนมันเหรอ
ขนมันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ เราไม่ได้ตัด
มันยังไม่ได้ตัด
ไม่ได้เป็นตัว โอ้ น่ารัก น่ารัก
ขนมันดูยาก มันมีลูกไม่มีลูกเลยเห็นไหม
ครับ มันไม่เหมือนพวกขนสั้นเนาะ
ขนสั้นมันเห็นเต้านม
โอ้ย ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ น่ารัก